น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะ เป็นตัว Honda HRV e:HEV 1.8E ปี 2023 นะคะ เลขไมล์อยู่แค่ 49,000 โลเท่านั้นเองนะคะ Option ให้มาค่อนข้างครบเรียบร้อยแล้ว รถมือเดียวสภาพสวยมากนะคะ กระจกเดิมทุกบาน กุญแจสำรองครบ แทบจะไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลย ใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ เปิดตัวป้ายแดงเนี่ยราคาเกือบล้านนะคะ แต่วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียง 799,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ รับชมกันให้จบคลิปนะลูกค้ารีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมรับรองว่าคันนี้ได้ไป คุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะก็มาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นัดมีรถเข้าใหม่สวยๆ1คัน มานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะน้องๆป้ายแดงเลยนะ เป็นตัว Honda HRV e:HEV นะคะตัว 1.8E ปี 2023 เลขไมล์ 49,000 โลเท่านั้นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยอยู่เกือบล้านนะคะ แต่วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียง 799,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 14,000 นะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ สภาพสวยๆเลยการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ เดิมทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ลูกค้าติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ warranty จากศูนย์ Honda ยังเหลือๆอยู่นะคะ ป้ายแดงเนี่ยเขารับประกันตัวรถ 3 ปีแสนโลนะ แล้วก็ระบบไฮบริดรับประกันกันถึง 5 ปี ไม่จำกัดระยะทางแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน 10 ปี ไม่จำกัดระยะทางเหมือนกันนะคะ รับรองว่าใช้งานอีกยาวๆแน่นอนนะ สภาพสวยๆเลยใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ได้ป้ายทะเบียน 3 ตัวสวยๆป้ายนี้ไปใช้งานกันด้วยนะคะ 4 ขอไข่จอจาน 186 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ รถสวยนะลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะเพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์มา ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพใดๆรีบมารีวิวให้ได้ชมก่อนใครเลยนะคะ ใครที่สนใจมองหารถไปใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เป็นตัวไฮบริดใช้งานได้ 2 ระบบรับรองว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ไฟหน้าของรถนะคะ ลูกค้าเป็นแบบ LED มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ลูกค้าสันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะ ลูกค้าสภาพสวยมากนะคะ รถมือเดียวนะ ลูกค้าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะ ติดฟิล์มมาให้รอบคัน ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่นะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.69% ผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ลูกค้าติดต่อหานัดได้ตรงได้เลย รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน มือจับประตูคู่หน้านะคะ ลูกค้าเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ ส่วนภายในของรถคันนี้คุมโทนสีดำลูกค้าไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะ Option ก็ให้มาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทานะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้นะคะ ลูกค้ามีระบบเตือนกันชน Option ล้นๆเลยนะคะการออกนอกเลนการลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ มี cruise control มี paddle shift ด้วยนะคะ ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะ ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบ 2 ดอกเลยลูกค้าขาเหยียบเบรกกดปุ่ม Start ได้เลยนะ ไมล์แค่ 49,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ รถมือเดียวนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นรถยึดนะอันนี้พูดตรงๆเลย เป็นรถยึดมือเดียวนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยไม่มีช้ำเลยนะคะ ได้ตัวจอ Android ติดตั้งให้จากโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ Option ให้มาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว Option นะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าปรับมุมมองการมองได้ 3 ระดับเลยนะ แล้วก็ดีไซน์ภายในเนี่ยมาให้สวยงามหรูหราเลยนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆนะคะ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยแล้วที่วางแก้วน้ำด้านในก็มีมาให้นะคะ ลูกค้าไม่มีรอยถลอกเลยลูกค้าขาสวยงามมากๆ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ สภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบ ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังลูกค้า เบาะหนังดูแลทำความสะอาดได้ง่าย ๆ เลย ไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ มีไฟสองเท้าให้ด้วยนะ ติดมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สวยๆเลย ใครสนใจห้ามพลาดนะ จากราคาป้ายแดงเกือบล้านนะ วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์ 799,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 เท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลย หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนตรวจสอบเจอ รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ แล้วก็ยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการ รับรองว่าได้ไปใช้งานอีกยาวๆคุ้มค่าแน่นอนนะ ลูกค้ารถไม่มีช้ำเลยนะคะ แอร์หลังก็มีมาให้นะ ที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังมีมาให้พร้อมเลย กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเบาะด้านหลัง ปรับพับได้ด้วยนะคะ เป็นทรงแฮชแบ็ก5ประตูรถ crossover อีกหนึ่งรุ่น ที่น่าใช้งานเลยนะคะเขามีพลาสติกถาดท้ายอะไรเนี่ย คือมีมาให้ครบเลยนะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าใครสนใจ ห้ามพลาดติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ กับตัว Honda HRV e:HEV ตัว 1.8e นะคะ ปี 2023 นะ ราคา 799,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 เท่านั้นนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่ใครสนใจห้ามพลาดเลย ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดมาให้ 2 จุดนะคะ กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้ ไฟเบรกดวงที่3มีเห็นชัดเจนเลยนะคะ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะคะ ส่วนฝาท้ายของรถคันนี้นะคะ ลูกค้านี่บอดี้กว้างๆกันเลยบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะ ต้องการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าบอดี้เดิมๆสวยๆไฟท้ายเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตคือเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนเลยลูกค้ารถมือเดียวนะลูกค้าเป็นรถยึดมานะ สภาพสวยมากนะคะ น้องๆป้ายแดงเลยนะ ปี 23 นะ Option ก็ได้มาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างคันนี้นะคะ จะเป็นชุดซ่อมยางนะ อุปกรณ์มีให้ครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างก็เดิมๆนะลูกค้า การันตีให้เลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีสนิมกัดกิน ไม่มีจมน้ำแน่นอน ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถเราเนี่ยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ คันนี้เพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์มาสดๆร้อนๆเลย ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้ล้างเลยด้วยนะ ขโมยช่างมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ ใครที่ตามหาอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาด สภาพน้องๆป้ายแดงได้ไปคุ้มค่าแน่นอน รอบคันไม่มีรอยชนเลยนะคะร่องรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวทางร้านเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่สวยงามกว่านี้แน่นอนนะลูกค้า ใครสนใจรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ Option มาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วนะคันนี้นะคะ Option ครบเลยนะลูกค้า พวกคู่มือการใช้งานสมุด warranty อะไรก็คือมีอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็แผ่นเพจของรถนะคะ มีติดให้เห็นเด่นชัดนะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะ รับรองว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กระจกเดิมทุกบาน กุญแจสำรองครบ Option ก็ได้มาค่อนข้างครบเรียบร้อยแล้ว แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินใช้งานควบคู่กับระบบไฟฟ้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้ เครื่องยนต์ขนาด4สูบ 1,500 ซีซีนะคะลูกค้า ภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ มีเพียงแค่คราบฝุ่นเท่านั้นนะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ น้ำมันหยดไหลเยิ้มไม่มีหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อน มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้า บอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่า ร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยเดิมๆทั้งคัน ตัวคานก็เดิมนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยยุบรอยชนหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ไฟหน้าเดิมจากโรงงาน โลโก้มีให้เห็นชัดเจนนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ สภาพเนี่ยไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะ อย่างที่นัทบอกเขามี warranty จากศูนย์เหลืออยู่นะคะ ป้ายแดงรับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 โลแล้วแต่ระยะใดถึงก่อน แล้วก็ระบบไฮบริดรับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทางเหมือนกันนะคะ รถปี 23 warranty ยังเหลืออยู่ด้วยนะคะ ลูกค้าใช้งานได้แบบคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาด หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับเขยื้อนฉงนกันความร้อนยังอยู่นะคะ ลูกค้าสติกเกอร์คำเตือนติดครบเม็ดอาร์ตฝากระโปรงรูน็อตกลมๆ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะ ใครสนใจห้ามพลาดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สภาพเนี่ยถ้าได้ล้างได้ขัดสีได้ทำสปานะลูกค้าสภาพเนี่ยไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะ น้องๆป้ายแดงเลย แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับตัว Honda HRV e:HEV 1.8E ปี 2023 ไมล์49,000 โล รถมือเดียวสภาพสวยนะคะ กระจกเดิมกุญแจสำรองครบ Option ครบนะ ป้ายแดงล้านกว่าบาทเกือบล้านนะคะ ลูกค้าแต่วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียง 799,000 เท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ แถมป้ายทะเบียนก็สวยนะ 4 ขอไข่จอจาน 186 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อหานัดได้ตรงได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ